พี่เนมมาน่าจะโดน น่าจะโดนไอ้นี่ save แดเนียล
อ้าวจริงเหรอแดเนียลไม่เลือกเชอเหรอ
ก็ไม่เห็นนะเขายังเลือกไม่เลือกไปเลย
ไม่เขาน่าจะอยากรู้จักหลายคนเปล่า
ไม่เขา type แดเนียลมีสองคน
คือเชอ
เชอกับพี่เนมแต่จากทรงแล้วน่าจะชอบพี่เนม
เพราะเขาดูเป็นแนวใช่เห็นเมื่อวานที่เขานั่งคุยกัน ที่เขาเป็นแนวแบบว่า
อืม
อะไรนะที่เขาเป็นแนวแบบว่าโคตรไอ้นี่เลยอะที่เขานั่งคุยกันอะ
อืม ใช่ใช่
เออ
ใช่น่าจะเลือกพี่เนมมากกว่า นี่ก็สร้าง story ไว้ว่าแบบเขาถามว่าชอบเขาถามว่ามีใครที่สนใจบ้างก็บอกว่ามีทองกวาวมีพี่เนมแล้วก็มีนี่
นี่ก็สร้าง story ไว้ว่าเป็นนี่กับ
เออก็สร้าง story เออนี่ก็สร้าง
เชี่ย
story ไว้แบบจะได้ตอน save จะได้มีเรื่อง save ไง
ใช่ก็เลยถามไงว่ายังไงแล้วเขาก็จะแบบยังไงดีก็ให้แบบ
นี่ก็บอกเลยนะถ้าไม่หน้าเหี้ยสุดหรือไม่ joy สุดยังไงก็มีคน save อย่างน้อยก็มีสามแล้วที่ไม่ work เจอดีล่าแล้วก็พอสแล้วก็อีกคนนึงชื่อเหี้ยใบเตยตัดออก
อย่างสวยเลย
สวยตรงไหนวะอ้าวเหี้ย
ก็ไม่ใช่ไทยมึงนะ
เออก็ได้แต่สมมติว่าสมมติไม่ใช่ type กูยังไงกูก็ save มึงหนึ่งแหละอ่ะก็มีมึงอยู่แหละก็มีกูได้